ไก่ วิมลรัตน์ ธนพันธ์ ดาวรุ่งที่ FC อยากให้ไปต่อเนชั่นลีก สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ นักวอลเลย์บอลหญิงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดอีกหนึ่งคนก็คงหนีไม่พ้นผู้เล่นหมายเลข 5 ดาวรุ่งอย่างไก่วิมลรัตน์ ธนพันธ์จากสโมสรขอนแก่นสตาร์กับการโชว์ผลงานในการเล่นอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโดยได้ช่วยทีมในการคว้าอันดับที่ 3 ของลีกมาครองอีกด้วย โดยในการเก็บตัวเพื่อแข่งขันรายการซีเกมที่จะถึงนี้ ไก่ก็ยังถูกเรียกเข้าแคมป์ไปอีกด้วย วิมลรัตน์ตำแหน่งบอลเร็วเจ้าของส่วนสูง 180 เซนติเมตรในวัย 21 ปี เป็นผู้เล่นจากชุดเยาวชนที่ได้โลดแล่นในลีกอาชีพมาสักพักหนึ่งแล้ว พร้อมกับฟอร์มการเล่นที่ขึ้นขึ้นลงลงด้วยประสบการณ์โดยเมื่อปีที่ผ่านมาเธอเป็นหนึ่งคนที่มีรายชื่อเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติ แต่ไม่ได้มีรายชื่อติดไปแข่งรายการไหนเลย แม้แต่น้องไก่ของเราก็ยังฝึกซ้อมในแคมป์ตั้งแต่ต้นจนจบ ฤดูกาลลีกที่ผ่านมา ไก่ก็ได้ย้ายไปร่วมทีมกับขอนแก่นสตาร์ VC พร้อมกับการจับตามองของหลายๆคนเกี่ยวกับเรื่องฟอร์มการเล่นเพราะเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่มีศักยภาพพร้อมที่จะพัฒนาไปในอนาคต ไก่วิมลรัตน์ ธนพันธ์เริ่มฤดูกาลด้วยการเล่นแบบฟอร์มที่ก้าวกระโดดจากฤดูกาลที่ผ่านมา แบบชัดเจนที่สุดในการเล่นไล่บล็อกและ action ในการบล็อก ไก่ไล่บอลได้เร็วขึ้นจากความคล่องตัว และสิ่งที่แคมป์ทีมชาติให้เธอมาคือการอ่านบอลและ action การบล็อกที่ดีขึ้น โดยไม่ได้ตั้งมือห่างตะข่ายเหมือนเดิม ทำให้ในการบล็อกของไก่มีประสิทธิภาพมากขึ้นมากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ด้านการสกัดกั้นฟอร์มของไก่ค่อนข้างคงที่ในปีที่ผ่านมา พร้อมมีอีกหนึ่งอาวุธในการเล่นของเธอที่ทีมชาติกำลังมองหาอยู่ ซึ่งไก่สามารถวิ่งเล่นบอลไหลหลังได้และเล่นได้ดีอีกด้วย ในการเล่นบอลไหลหลังคือเล่นได้ยากในผู้เล่นอายุยังน้อย ถึงแม้ขอนแก่นจะมีมือเซตที่ประสบการณ์น้อย แต่ก็ยังสามารถเล่นและดึงศักยภาพตรงนี้ของไก่ออกมาใช้ได้ ไหลหลังของไก่เน้นความเร็วและความคล่องตัว ซึ่งบอกเลยว่าเข้ากับทีมชาติในตอนนี้อย่างแน่นอน และยังเป็นการสไตล์การเล่นแบบเดียวกับน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขอีกด้วย หลายคนนะครับก็คงอยากจะเห็นน้องไก่ไปเล่นเนชั่นลีกและคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อยากให้ไก่เล่นในตำแหน่งบอลเร็วที่เนชั่นลีกในปีนี้นะครับ ในตอนนี้ทีมชาติไทยยังหาบอลเร็วอายุน้อยที่มีไว้สำรอง สำหรับตัวหลักของเราก็มีแนนทัดดาวและหัตถยา ซึ่งไก่จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจควรได้รับโอกาสในการติดทีมชาติในเนชั่นลีกปีนี้ เพื่อเพิ่มศักยภาพและประสบการณ์ในการเล่นของผู้เล่นต่างชาติ และพัฒนาฟอร์มการเล่น เพื่อการหาผู้เล่นที่ดีที่มีจุดเสริมความแข็งแกร่งของทีมชาติในปีนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับ FC หลายท่านอยากให้น้องไก่วิมลรัตนพันธ์ในวัย 21 ปี ติดทีมชาติในชุด VNL หรือว่า Nation League ในปีนี้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า รายชื่อ ล่าสุดในการแข่งขัน VNL จะมีน้องไก่ติดไปด้วยหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ